ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเหมือนเก่าแล้วครับกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมช่องคนสร้างงาน เมื่อนี้ สีมา บ่ได้ตั้งเตาให้เมืองพี่น้องสีมา รีวิว คือมีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่า ไดโวที่ผมใส่เนี่ยเป็นแบบใด ก็สิรีวิวให้เมืองว่า ผมใส่แบบใดแล้วก็ สิมาดับเตาถ่านเตานั้นนะครับข้างหลังนำ ก็สิถ่ายมัน ตอนดับเตาตัวนั้นนำว่า ไดโวที่ผมใส่อยู่มันใช้งานเป็นจั่งใดมันดีบ่ ก็เตือพี่น้อง อยากซื้อไปใส่เมืองว่าการทำงานมันเข้าท่าบ่ เดี๋ยวผมสิ ตัดผ่าให้เมือง ไดโวเลยครับพี่น้อง ก็ไดโวก็เป็นตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา 1,250 บาท เป็นของคาซาหรือว่าอิหยังว่านี่แหละครับนี่ ผมก็บ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใด ก็น่าจะเป็นของคาซาแหละครับ ก็กล่อง ก็มาก็มีตัวแถมข้อต่อ 2 ตัวนี่ครับนี่ น่าจะเป็น2 นิ้วครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น นิ้วครึ่งหรือนิ้วหนึ่งนะ กับตัวเล็กนี่ครับนี่ ก็ใส่แบต มอไซค์ครับ ไฟ12 โวลต์ ครับ12 โวลต์ ใส่12 โวลต์ ก็ใส่ ดับเตาถ่านผมก็ใส่ประจำครับตัวนี้ แต่ก่อนก็ใส่น้ำตักนะครับทุกมือก็เลย เมื่อยก็เลยซื้อตัวทุ่นแรงมา ก็มีของแถมก็แค่นี้แหละครับพวกสายไฟยังเขาก็ซื้อเอง กับตัวหนีบนี่เขาก็ซื้อเองครับนี่ ไว้หนีบใส่ขวแบต รถมอเตอร์ไซค์ ผมก็ต่อสายจากคุณครับ ลงบ่อน้ำแล้วก็ เอาขึ้นมาดับ ก็ ขัวก็คือ แดงก็ จิ้มแดงนะครับ ดำก็ขีบตรงที่ดำนะครับพี่น้อง มันก็สิทำงานของมันเลยครับ เดี๋ยวผมสิ เอาไปลงน้ำไปข้าวกันถอดรองเท้าข้าวกันครับ แล้วก็สิถ่ายเบิ่งว่าการใช้งานเป็นยังไงแล้วก็สิดับถ่านเตานั้นให้เบิ่งนำ ครับพี่น้อง คนใดก็มาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อ ท่านรู้จักว่าช่องผมเป็นหยังก็ส่วนมากก็เฮ็ดเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ สิมีเทคนิคการเผาถ่านมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่ แต่ว่าไอ้นี่คลิปนี้ก็สิ อธิบายไดโวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวเจอกันช่วงดับเลยพี่น้องช่วง ต่อไดโวก่อน ครับผมก็เอาไดโบลงน้ำเลยพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ต้องให้มัน ถึงพื้นนะพี่น้องสำหรับมือใหม่ที่ท่านได้เคยใส่ ก็ให้มันลอยขึ้นจากดินจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่ามันสิดูด พวกปฏิกูลเข้าไปมันสิเฮ็ดให้เครื่องมันตันครับ ให้มันพังเร็วพี่น้อง ก็เอาไว้ลักษณะนี้แหละครับ แล้วก็เอาสาย ก็ลากมา อันนึงไอ้สายน้ำผมก็เอาไว้พุ่นแหละครับ แล้วก็ มาเสียบเข้าขั้วมอไซค์เลยพี่น้อง แต่ว่าขั้วมอไซค์นี่มันแบตมันลูกน้อยครับ ถ้าเราใส่เป็นระยะยาวนี่แบตจะหมดพี่น้อง แนะนำให้สตาร์ทไปเลยครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยพี่น้อง สตาร์ทแล้วก็ คีบแบตให้มันนะครับ นี่ครับแล้วก็คีบเลยครับ อาจจะมีไฟ spark จักหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันบ่ช็อตครับ ครับคีบเลย คีบแล้วน้ำก็ไหลมาแล้วครับ ทำงานเลยนี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ น้ำก็ไหลออกประมาณนี้เพราะว่าแบตมันหม้อน้อยครับ น้ำอาจสิบ่แห้งปานใด แต่ว่าก็ถือว่า ดีก็หิ้วมารถนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเมืองใหม่ ก็บ่เคยเห็นผมตั้งเตาตัวนี้จักเทื่อก็ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิตั้งให้เบิ่งพวก ไม้ชุดนั้นนะครับ สิตั้งให้เบิ่ง ดับเตานี่ก็ หด จนว่ามัน เปียกถือว่ามันเปียกดีๆเลยพี่น้อง จังแกะสังกะสีออก เพราะว่าคันเฮา ขีดบ่เปียกหลายนั่น เวลาเอาสังกะสีออกนี่ บางทีไฟมันทันได้ดับดีครับ เพราะว่าถึงเฮาฉีดหลายปานใดมันก็ ยังไฟคือเก่าแต่ว่ามันยังน้อยที่สุดแม่พี่น้อง อันนี้ใช้เวลาจักหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งช่วงมัน ดับสนิทกันครับพี่น้องจังมาพ้อกันใหม่ ครับก็ดับประมาณนี้เลยครับ ก่อนถ่านตั้งแต่มาก็ประมาณนี้ครับ ก็ทิ้งเวลาไปอีกประมาณจักชั่วโมง2ชั่วโมงพี่น้องจังออกมาเบิ่งอีก บางที่พวกมันเป็นควันแบบนั้น มันอาจจะติดขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวสิออกมาเบิ่งอีกตอน ยามแลงแหละครับจังออกมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง พี่น้องสงสัยการตั้งเตานี่เฮ็ดแบบใดก็ ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้มันกับไม้จุดนั้นครับ ให้เขาเบิ่งว่า เฮ็ดจั่งใด เตาประเภทนี้ ดูแลรักษาจั่งใดแล้วก็ เฮ็ดจั่งใดพวกถ่านที่ได้มาแบบนี้แล้ว สิเก็บ ไปขายเลยบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดก่อนจั่งสิ ใส่ถุงได้ ก็จั่งกดติดตามไว้ได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งในคลิปอีกต่อไปว่า หลังจากเราดับแล้ว เฮ็ดจั่งใดอีก บางคนพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ยังทันรู้จักว่าเตานี้เฮ็ดประมาณใดก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ คลิปต่อไปก็สิ เก็บ ถ่านพวกนี้ใส่ถุง ส่งตลาดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเอาออกจากนี่ได้จั่งใด คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาส่วนมากก็มารีวิวเครื่อง ไดโบ สูบน้ำมันก็ข้อเสียก็ คือเห็นนะครับมันถ่านอ่อน ดับบ่หมดเตาก็หมดแบตก่อนเพราะว่าแบตมอไซค์มันหม้อน้อยครับ คันใส่แบตรถเก๋งก็สิน่าจะได้โดนอยู่ เดี๋ยวจังเจอกันคลิปหน้าเลยครับจังทำเบิ่งว่า ถ่านพวกนี้เก็บแบบใดสำหรับพี่น้องเขาเบิ่งใหม่ ฝากกดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ